โถ่เอ้ยอะไรกันเนี่ ยโอ้เราอุตส่าห์
Не могу я делать то, что мне не нравится.
หนีออกไปได้แล้วแม่ยังไปจับเรามาอีกโถ่ผมแค่อยากไปเล่นกับเพื่อนเฉยๆเอง
Хочу жить свободно.
งั้นถ้าเราออกหน้าบ้านแล้วแม่จับได้แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะออกทางหลังคาเองรับรองแม่จับไม่ได้แน่ แต่ก่อนอื่นต้องหาของก่อนนะ ถ้าออกหลังคา มันจะมีบันไดอยู่ข้างบ้านที่มันพังอยู่เราต้องหาวิธีซ่อม ทำตามแผน และต้องเงียบให้ที่สุดเงียบให้มากที่สุด เอาละเปิดคอมไว้รอ เราจะพยายามนึกจำทำอะไรทำอะไรเสร็จเราต้องทำให้เหมือนเดิม ไม่งั้นแล้วก็พ่อกับแม่จะจับเราได้ พยายามทำให้เหมือนเดิมทุกอย่าง มีกุญแจอยู่ เราต้องหาพวกไม้ โอ้โหน้ำยาพอวันตู้ออกข้างหน้าน้ำหากว่าจะหาน้ำยาเจอหืมให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ส่วนสำคัญตะปูค้อน รอบเข้าห้องพ่อก่อน ห้ามลืมเด็ดขาดโอเค ทำอะไรไว้ก็ห้ามลืม เราต้องจำให้ดีที่สุดมีฐานจำเป็นต้องใช้ไหมเราวันเนี้ย มันไม่จำเป็นเลย ไม่มีหลอดไฟ ไม่มีของตรงนี้ อืม เราไม่ลืมปิดอะไรนะ ฟึบแล้วก็ ตู้ ส้มโอเค ดูโค้ดไว้แล้วส้ม ไม่มีปัญหา มาเดี๋ยวเราทำการเอากุญแจที่แม่ซ่อนไว้ในเจกันก่อน ต้องพยายามเอาดอกไม้ออกมาก่อน อย่าเพิ่งเทพวดนะ ไม่งั้นเราจะโดนแน่เดี๋ยวใส่ไม่ทัน ฟึบ
Блин.
เร็ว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 ฟึบ
Нужно срочно вернуться в комнату.
ต้องเบา เฮ้ย พ่อ
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
หวังว่าจะจับไม่ได้นะ
Мне кажется, или...
Так, надо пойти полить цветы.
แม่จะไปรดน้ำต้นไม้ เวลาช่างโมเจาะ
Наверное, почудилось.
Вроде не заметили.
เอาละอย่างน้อยเราก็รอดจากพ่อแล้ว แม่ไปรดน้ำต้นไม้เราต้องรีบไปหาของห้องนั้น เฮ้ย ยายพ่อได้ยิน ห้องครัวห้องครัว ฟึบ
Нужно устроить дымовую завесу.
ไม่มี สิ่งที่เราต้องหาคือค้อนกับตะปู เปิดแล้วปิดให้เหมือนเดิมไม่งั้นแล้วก็แม่จับได้แน่ถ้าแม่จับได้ล่ะเราจะโดนตีผัวตีผัว เปิดก็ไม่ถนัด โอเค ต้องกลับก่อน เดี๋ยวแม่น่าจะมาแล้ว ฟึบ
Что-то придавило.
โอ้โห
Пойду схожу.
พอดีเลยพ่อไปห้องน้ำพอดี ดีนะกลับมาก่อน เอาละ เหมือนมีคนจะมาเช็ค ไม่แม่ก็พ่อละ จะมาเช็ค ว่าเรา เรากำลังอ่านหนังสืออยู่ไหม จะบอกว่าผมเนี่ย เด็กเรียนสุดยอดครับแม่ <laughs> เมื่อวานโดนตบไปหลายพวก
Да, детка.
ครับแม่
Учи, учи, я просто зашла.
ผม เรียนดีตลอดครับ ผมเนี่ยคือเด็กเรียนอันดับหนึ่ง เข้าใจไหม <laughs> แต่แต่เมื่อวานแม่ขอไดอารี่ดูติด F ติด F เฉย เด็กเรียนอันดับหนึ่งอะนะ ต้องเข้าใจครับแม่ เด็กดื้อเขาว่าเป็นเด็กฉลาด เข้าใจไหม เหมือนเสียงพ่อมา พ่อฉี่เสร็จยัง หึ ลีลานะพ่อ ทำไมเหมือนเสียงเดินน่ะ อ้าวพ่อเพิ่งมาเหรอ นึกว่าพ่อเข้าไปนั่งตั้งนานแล้ว เดี๋ยวก็เปิดพวดออกมา โดนอีกเรา โอเค แดงขาวเหลืองแดงเขียวส้มเหลืองแดง จำไว้ในใจนะ ไอ้พวกนี้ถ้าเราพูดออกมาแล้วเราจะลืม
Вратарь где?
เหลืองโอเค เรียบร้อย เฮ้ยโทรศัพท์ดัง
Кто-то на...
ชิบแล้ว
Надо бы проверить.
พ่อเข้ามาแน่ แต่เราเราไม่ได้ทำอะไรผิดปกติดิ ไม่ต้องกลัว
Мне кажется, или... Думал, я не замечу открытый ящик?
ฮะ อะไรวะ เฮ้ยเราลืมอะไร
Сейчас ты у меня получишь!
ฮะเราลืมอะไรพ่อจับได้
Эй, а ты куда делся?
เฮ้ย ตัวตัวปิดตลอดนะ ตัวเปิดแล้วตัวปิดตลอดนะ
Ау!
เฮ้ยทำไมเก๊เปิดอ่ะ เอ้า
Выходи!
เดี๋ยวนะเอ้ยตัวตัว ตัวเปิดเก๊แล้วปิดอยู่นะเปิดแล้วปิดนะ มันเปิดได้ไงวะหรือมือเราไปโดน โอ้โหหรือมือเราไปพลาดโดนวะ อะไรครับเนี่ย ฮะ พ่อมาเช็คโทรศัพท์แล้ว โอเคสถานการณ์ปกติ มาเร็วดิพ่อ โอ้โห ผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ จำได้ว่าตอนที่เราเอาไอ้ขดลวดอะเปิดลิ้นชักนั้นอะแล้วเราก็ปิดแล้วนะมั่นใจว่าปิด พ่อเข้ามาแล้ว แต่มันเปิดได้ยังไงวะ หรือมือไปโดน น่าจะไปโดนแบบว่าไม่โดยไม่ได้ตั้งใจอะนะ เพราะว่า เราไม่น่าจะทำพลาดนะเราเปิดปุ๊บปิดปั๊บมันจะได้ไม่ลืมสิ่งที่เราทำไง โอเคพอไปละ เนี่ยถ้าเราเปิดอะไรเราก็ปิดเลย แต่ถ้ามือเราไปพลาดโดนล่ะใช่ไหม สิ่งที่เราต้องหาตอนนี้ก็คือ ตะปู ค้อน เฮ้ยแม่ไปรดน้ำต้นไม้
Цветы.
เผื่อตะปูอยู่ในห้องครัว ตะ
Вот я бы показал.
ตะปูค้อนไม้ ไปยัง หวังว่าไม่วิ่งมาตบนะ <laughs> เฮ้ยเจอตะปู สวยงาม
Да забей ты уже!
ตอนนี้ขาดค้อนค้อนไม้เอ้ยนี่ไงสเปรย์เออลืมสเปรย์ได้ไงวะสเปรย์ด้วยสเปรย์กำจัดแมลงเพราะข้างบนน่ะมันมีแมลงแล้วเดี๋ยวมันต่อยเรา อ่างั้นตอนนี้เหลือไม้ไม้ไม่น่าจะมาอยู่ในตู้นะใช่ไหม
Ну вот можете же всегда, что так не играете, а?
ใครจะใส่ไม้ไว้ในตู้วะ <laughs> บ้านตู้ใช่ไหม เราเอาเนื้อ เนื้อไปให้เจ้าสุนัขกิน ไอ้เจ้าจูเนียร์น้อย แกเอาเนื้อไป เผื่อมันมีไม้เผื่อมันมันชอบคาบไม้มาเล่นไอ้จูเนียร์เนี่ย เร็วๆสี่สาม สองหนึ่ง action เร็วๆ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 เร็ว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 เดี๋ยวไม่มาฟึบฟึบไอ้
Да забей ты уже!
มันมีปัญหากับปุ่มตลอดเลยวะ ปุ่มนี้ให้มันขยายกว่านี้ไม่ได้ <laughs> มันขยายกว่านี้ไม่ได้เหรอตูไม่ถนัดเลย
Здесь кто-то был?
มีอะไรที่เราลืมปิดไหม ไม่มีไม่มีแน่นอน โอเค วู้ถูกใจจริงๆฉันไม่ลืมปิดอะไรทั้งสิ้นฮัชาฮัชา <laughs> โอเค
А я говорил.
ตอนนี้เราต้องหาวิธีออกจากบ้าน ฟึบ มันจะมีของอะไร แล้วหลอดไฟหลอดไฟเลยยังไม่ได้เลยนี่หว่า ใช่ไหมเผื่อข้างในมีของ พ่อไป ไปดูไปดูข้อความก่อน ด่วนเลย ในห้องพ่ออาจจะมีหลอดไฟ
Пойду гляну, кто там
เราต้องเงียบที่สุด ฟังเสียง พ่อเปิดไฟถ้าพ่อเปิดประตูแล้วด่วนจี ไม่มี เอ้ยเอาทำไมมันปิดยาก ชิปโดนตูโดนโอ้ทัน โอ้โหมันกดแล้วว่ามันกดมันกดไม่ พอเปิดแล้วมันกดไม่โดนอ่ะบอกไม่ถูก ต้องหาหลอดไฟเผื่อห้องเก็บของจะมีของ ไปอีกรอบนะพ่อ แต่หลอดไฟน่าจะอยู่ในห้องพ่อถ้าไม่มีในห้องเรานะ พ่อน่าจะเก็บไว้ ฟังเสียง ปฏิบัติการลับ ด่วนจี ไม่มี สายชาร์จเอามาทำไม สายชาร์จไม่จำเป็นเลย เฮ้ยนั่นไงหลอดไฟ โอเค เราได้หลอดไฟแล้ว ว่าแล้วต้องอยู่ในห้องพ่อ พวกสายชาร์จคอม password ต่างๆไม่จำเป็นนะ พ่อคงไม่มาเช็คใช่ไหม เอาละพอดูบอลต่อ ฟึบมีของไหม มีอะไรไหม เฮ้ยค้อน yes โอเคได้ค้อนกับตะปูแล้ว ได้ค้อนตะปูขาดไม้อีกแค่สามอัน ได้เวลาแล้ว ค้อนกับตะปูขาดไม้สาม ไม้อยู่ในถัง ไม้ไอ้เจ้าหมาน้อยเอาไม้ฉันมา จะข้าไปเล่นทำไมวะ เออเดี๋ยวเสี้ยนก็ตามปากหรอก <laughs> เอาละสายยาง เฮ้ย เอา เฮ้ยทำไมพ่อเห็นนะ
Сейчас ты у меня получишь.
เอาพ่อเห็นได้ไงพ่อ
Попался!
เห็นผมได้ยังไง
Давай бегом вокруг дома.
<laughs> พ่อ ให้วิ่งรอบบ้านสามรอบ
Три круга, побежал.
โอ้ทำโทษผมแต่ละอย่าง
Чтобы думал.
เมย์ให้ทำความสะอาดแต่พ่อให้วิ่ง
Ненавижу бегать.
โธ่เราไม่ชอบวิ่งเลยเราเกลียดการวิ่งจริงๆสามรอบเลยเหรอพ่อ มันจะไม่เหนื่อยไปเหรอกับเด็กตัวแค่เนี้ย ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง
Давай, давай, быстрее!
เฮ้ย ไอ้มันเร่งอีกผมก็รีบอยู่นี่ไง นี่แหละผมถึงไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน อยากไปเล่นกับเพื่อนจริงๆ ก็พ่อพ่อเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ดุเยอะเกินดุเหลือเกินพ่อตู เฮ้ยตอนนี้เราเจอไม้สองแล้ว เอ้า พ่อ นิสัยไม่ดีเลย
Последний круг.
มายืนฉี่ข้างบ้านแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วฉี่ไหนไม่ฉี่แล้วฉี่ใส่บ้านตัวเอง พื้นดินก็ไม่ยอมฉี่โอ้ อะไรของเขาวะ <laughs> อะไรของเขาทำแบบนี้ได้ยังไง โถ่เอ้ย ครบแล้วพ่อสามรอบแล้วผมเหนื่อย
Молодец! Теперь быстро уроки учи.
เหนื่อยจริงๆเอาละตอนนี้เราเราเห็นไม้ในถังน้ำ หวังว่าแม่จะไม่ออกไปรดน้ำต้นไม้ตอนนี้นะ ไปละ ด่วนเลย ตอนนี้ได้ไม้ หาเจอสองไม้แล้ว ต้องเติมน้ำไม่เต็มถัง แล้วอีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งต้องหาหาไขควง ได้หนึ่งไม้ใช้งานไปก่อน อ๋อโอเค ต้องรอน้ำอ่ะน้ำได้ครึ่งถังแล้วเราถึงจะไม้ถึงจะลอยขึ้นมาให้เราเก็บนะ แล้วก็อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งเนี่ยไปเอาจากไม้ถูพื้น แต่เราต้องหาไขควงนี่ประเด็น เดี๋ยวทีเว้ย ขึ้นมา เดี๋ยวแม่ <laughs> เดี๋ยวแม่ตัวออกมาลดน้ำต้นไม้เร็วๆ เอา เร็วสิ โอ้โหกว่าจะได้ โอ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้พ่อเห็นได้ไงอะ หรือเราเดินไกลไป เราต้องค่อยๆประมาณนี้ไหม เออ เอาล่ะพ่อไม่เห็นเว้ย ฟึบตอนนี้เราได้แล้วสองไม้วู้ ใส่ตะปูไว้เลยแต่อย่าเพิ่งตอก ตอกเดี๋ยวโดนแน่เราเนี่ย ขาดอีกหนึ่งไม้ต้องหาไขควง คิดว่าไขควง เดี๋ยวลองไปดูในหลังรถพ่อก่อน ไม่รู้ว่าพ่อไปใช้งานแล้วลืมมามาเก็บหรือเปล่า พ่อกำลังดูบอล กำลังดูอย่างตั้งใจเลยใช่ไหมพ่อ ขอให้มีไขควงเถอะ โอเคไขควงวู้ฮู้ เฮ้ยพ่อเห็น พ่อได้ยินเสียง เราต้องรีบกลับห้องด่วนเลยรีบกลับห้อง ระวังยายไม่เห็น
Кто-то был? Ну, вроде все в порядке.
โอเคพ่อจับไปได้ ข่าวนี้แหละ เดี๋ยวเราไปเอาไม้ในห้องน้ำเสร็จปุ๊บจบจบงาน ทีนี้เราก็จะได้หนีไปเล่นกับเพื่อนได้แล้ว เอาล่ะต้องค่อยๆ
Да бей ты уже!
โอเคได้ไม้ชิ้นสุดท้ายแล้ว กุญแจไม่จำเป็นเลยนะตอนเนี้ย เพราะว่าของมันครบแล้ว
Надо пойти полить цветы.
เฮ้ย ชิปแล้วแม่จะไป รดน้ำต้นไม้
Да не ему! Твою мать, а!
พ่อดู บอล ปล่อยพ่อไปพ่อดูบอลยังสนุกสุขสันต์ แต่ตอนนี้เราออกไปไม่ได้ดิ ถ้าออกไปแม่เจอแน่นอน และมีสิทธิ์ที่แม่รดน้ำต้นต้นไม้เสร็จจะกลับมาดูว่าเรานั้น อ่านหนังสืออยู่หรือเปล่า โอเคไม่ลืมปิดไฟ ตอนนี้ของเราครบแล้วของเราครบไม่จำเป็นต้องทำอะไรต่อแล้ว รอแม่กลับเข้าไปห้องครัว แล้วเราก็เตรียมเตรียมปีนบันได ข้างบนนั้นน่ะมันมีรังต่อมันมีรังแมลงอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามียากำจัดแมลงแล้วทุกอย่างครบ อยู่ที่ว่าจะหนีได้หรือเปล่าตอนนี้ ยายพ่อเห็นพอพ่อเห็นนั้นพ่อจะจับเราตีแล้วก็ไม่ให้เราออกไป
Вот я бы показал, как надо.
แม่มายัง มาแล้วมาแล้ว กำลังเดิน กำลังเดินเข้าไป ฟึบ เอาละปฏิบัติการ หลบหนี ไป เมื่อวานเราออกหน้าบ้านแล้วแม่ตามจับตัวเรามาได้วันนี้แหละออกทางหลังคาดูซิว่าแม่จะจับได้ไหม เสียงดังด้วยอ่ะ เฮ้ย โธ่แม่ได้ยิน แม่จะมาทางไหนวะ ยายแม่จับได้ ยายแม่จับได้
Стой.
เห็นไหม
Что здесь случилось?
เขาเห็นไหม แม่เห็นไหม
Да быть не может, что ничего нет.
โอ้ ย
Надо бы проверить в доме.
เฮ้ย รอดแล้วเรา หวังว่าแม่จะไม่มานะ รีบกลับไปทำอาหารเถอะแม่เดี๋ยวตอนเย็นผมไม่ได้กินข้าว
Ну ладно.
โอเค ด่วนเลย เตรียมเข้า
Пойду гляну, кто там мне пишет.
เฮ้ยพ่อไปเช็คข้อความพอดี สวยแบบนี้ เอาล่ะ นี่ไงหลังแมลงเราต้องใช้ตะขอ โอเคได้แล้วที่แกะตะปู ตอนนี้แหละ หวังว่าแม่จะไม่ปีนขึ้นมาทันนะ ฟึบ
Куда это ты собрался?
ผมขอไปละแม่ผมไปละจ้า ผมจะไปเล่นกับเพื่อนนี่ได้เลย
Прямо на сено.
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว bye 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 จ้ะแม่ แม่กระโดดตามลงมา <laughs> จับผมไม่ได้หรอกแม่ขอโทษด้วย bye bye